JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สองร้อยห้า ล็อกจิตใจจิตวิญญาณ ภัยคุกคามครั้งใหญ่ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นรอบภูเขาน้ำแข็งเมื่อเร็วๆนี้ ผู้ฝึกฝนระดับสูงที่ยิ่งใหญ่กูจินหลงจากระดับเต๋าหยวนเสียชีวิตที่นี่เย่เซียวและซูเย่เย่ถูกโจมตีที่นี่ซูเย่เย่ได้พบกับปรมาจารย์ผู้ทรงพลังของเธอที่นี่ในขณะนี้เหวินเหรินชู่ชู่กำลังตามล่าเขาที่นี่ เขาไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นโชคหรือโชคร้ายของเขา แข็งแกร่งพอๆกับเหวินเหรินชู่ชู่ถ้าเย่เซียวพาเธอไปที่บ้านตระกูลเย่ในขณะที่พ่อของเขาไม่อยู่จะไม่มีใครสามารถจัดการกับเธอได้ เขาแค่ไม่ต้องการนำอันตรายมาสู่ครอบครัวของเขานอกจากนี้เขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาเขานึกถึงสถานที่ใดที่สามารถกำจัดเธอได้อย่างมั่นใจที่สุดยกเว้นภูเขาน้ำแข็ง มันถูกสร้างขึ้นโดยจริตชีของเขาเองนั่นเป็นผลงานของเขามันก็เหมือนกับสนามบ้านของเขาเองนอกจากนี้เขายังได้สร้างถนนที่ซับซ้อนหลายสายบนภูเขาเพื่อดักจับกูจินหลงพวกเขาจะเป็นประโยชน์ต่อเขาในขณะนี้หากซูเย่เย่ฟังเย่เซียวและหลบหนีผ่านถนนเหล่านี้เธอก็คงจะจากไปสำเร็จ เมื่อมีกระแสพลังปราณเย็นเข้ามาเย่เซียวก็เข้าไปในภูเขาและหายตัวไปทันที เหวินเหรินชู่ชู่มาถึงหลังจากเย่เซียวอย่างไรก็ตามเธอสูญเสียการมองเห็นเย่เซียวภายในเวลาอันสั้นเช่นนี้สิ่งที่เธอเห็นมีเพียงหมอกในอากาศรอบตัวเธอ เธอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วโบกแขนเสื้อของเธอหมอกแตกออกเป็นสองฝั่งจริงๆเธอไม่ลังเลและเข้าไปในหมอกทันที มีเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นที่เย่เซียวจะวิ่งต่อไปเขาได้เข้าไปในถ้ำเหมือนพายุหมุนแล้วเมื่อเข้าไปในถ้ำเขาก็เริ่มเดินสบายๆและตรงไปที่ทางออกแล้วเขาก็หันกลับเข้าเมืองโดยไม่ลังเลใจ ไม่ว่าเหวินเหรินชู่ชู่จะแข็งแกร่งแค่ไหนเธอก็ไม่รู้ว่าเฟิงจือหลิงมีกลอุบายในการเล่นเช่นนี้ เย่เซียวมีความมั่นใจแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเขาเพิ่งเริ่มกลับมาเขารู้สึกว่าพลังอันแข็งแกร่งได้ขังเขาไว้ต่อหน้าเขา ความแข็งแกร่งนั้นรุนแรงและเป็นดั่งราชามันเหมือนกับผู้ครอบครองที่เปล่งแสงเรืองรองมาสู่โลกเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันหลังกลับและวิ่งไปโดยไม่แม้แต่จะตรวจดู เขาสัมผัสได้ว่าคนที่สร้างความแข็งแกร่งเช่นนั้นจะต้องแข็งแกร่งกว่าเหวินเหรินชู่ชูมาก เขาสามารถหลบหนีเหวินเหรินชู่ชู่ได้แม้ว่าเขาจะเอาชนะเธอไม่ได้ก็ตามแต่ถ้าเขาต่อสู้กับบุคคลนี้เขาจะตาย เย่เซียวมีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งนั้นกำลังล็อกตัวเขาไว้ขณะที่เขาซ่อนอยู่ที่นี่และที่นั่นความแข็งแกร่งก็ไล่ตามเขาเหมือนเงาของเขา ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนพลังนั้นก็ติดตามเขาไปมันไม่เคยหายไปหรือหายไปเลยเขาไม่สามารถกำจัดมันได้ จิตใจฝ่ายวิญญาณของเขาสามารถสัมผัสถึงบุคคลได้มันเป็นผู้หญิงในชุดสีขาวเหมือนหิมะเธอเป็นเหมือนน้ำแข็งและหิมะดูเหมือนเธอจะยืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็งมองเขาอย่างเย็นชา ไม่ว่าเขาจะพยายามหลบหนีอย่างไรเธอก็ยืนมองอยู่ตรงนั้นเขาไม่สามารถกำจัดจิตวิญญาณของเธอได้ เกิดอะไรขึ้น เย่เซียวรู้สึกสับสนนี่เป็นอาณาจักรของชนชั้นต่ำผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดไม่ควรสูงกว่าระดับเทียนหยวนอย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้เขาได้เห็นผู้ฝึกฝนเทียนหยวนนับไม่ถ้วนในความเป็นจริงเขาได้พบกับผู้ฝึกฝนเหล่านั้นที่อยู่เหนือขอบเขตของอาณาจักรนี้ กูจินหลงเป็นหนึ่งเดียวเมืองห้วยชิงเป็นหนึ่งเดียวและผู้หญิงชุดขาวคนนี้ด้วยแม้ว่าเธอจะอ่อนแอกว่าเมืองห้วยชิงและอ่อนแอกว่ากูจินหลงแต่เธอก็แข็งแกร่งกว่าเย่เซียวมาก ทำไมทุกอย่างดูเหมือนจะหลอกข้าผู้ฝึกฝนระดับสูงผู้ยิ่งใหญ่ยังคงปรากฏตัวในอาณาจักรชั้นต่ำเช่นนี้ทีละคนทำไม เมื่อเขากำลังคิดร่างของเสื้อผ้าสีขาวก็แวบขึ้นมาและเหวินเหรินชู่ชู่ก็อยู่ตรงหน้าเขา เย่เซียวเปลี่ยนสีหน้าของเขาให้เป็นปกติและหัวเราะ เขายืนนิ่งและโบกมือเขากล่าวว่าข้าเหนื่อยมาจบเกมไล่ล่านี้กันเถอะตกลงไหม มันฟังดูเหมือนเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาเล่นกัน เจ้าคิดว่าใครกำลังเล่นกับเจ้าอยู่ เหวินเหรินชู่ชู่รู้สึกโกรธเธอพูดในขณะที่กัดฟันพี่เฟิงเจ้าวิ่งเร็วมากข้าเกือบจะสูญเสียเจ้าไปแล้วแต่ทำไมเจ้าไม่วิ่งตอนนี้ล่ะวิ่งต่อไปสิ เย่เซียวถอนหายใจและพูดว่าอันที่จริงข้าไม่คิดว่าเจ้าจะต้องทำงานหนักขนาดนี้ท่านหญิงเหวินเหริน เหวินเหรินชู่ชู่กล่าวว่าหืม เห็นได้ชัดว่าเธอไม่เข้าใจว่าเย่เซียวหมายถึงอะไรเธอแค่จ้องมองเขาด้วยดวงตากลมโตที่สดใสของเธอ เย่เซียวยิ้มและกล่าวว่ามีคำพูดเก่าๆมันง่ายสำหรับผู้หญิงที่จะตามทันผู้ชายในขณะที่ผู้ชายจะตามผู้หญิงได้ยาก เจ้าไล่ตามข้ามาเป็นเวลานานแล้ววิ่งไปมาในถ้ำจริงๆแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องทำก็ได้หือๆเจ้าผู้หญิงเจ้ากำลังใช้วิธีที่ผิด เหวินเหรินชู่ชู่ตกตะลึงแล้วเธอก็เข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงทันใดนั้นเธอก็หน้าแดงและดวงตาของเธอมีทั้งความโกรธและความเขินอายเธอกัดฟันแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าข้าควรทำอย่างไร เย่เซียวพยักหน้าและพูดอย่างสบายๆถ้าเจ้าคิดว่ามันจำเป็นเหมือนกัน เจ้าสามารถขอร้องข้าได้ข้ามีจิตใจที่อ่อนโยนข้าทนไม่ได้ที่จะถูกขอร้องบางทีข้าอาจจะหลับตาลงและยอมจำนนอย่างไรก็ตามมันคงทำให้ความบริสุทธิ์ของข้าสูญเปล่า เสียงของเขาเริ่มเศร้าจากความสงบดูเหมือนมีคนกำลังทำอะไรซุกซนกับเขา ตกนรก บูม ในที่สุดเหวินเหรินชู่ชู่ก็ทนไม่ไหวเธอกัดฟันแล้วเตะไปที่ท้องของเขา เขากรีดร้องและบินออกไปเหมือนว่าวที่กำลังบินและเหวินเหรินชู่ชู่ครุ่นคิดและไม่เสียสติแล้วเธอก็เดินตามเขาไป เย่เซียวกำลังกลิ้งไปในอากาศก่อนที่เขาจะแตะพื้นแล้วเขาก็ยังคงเคลื่อนตัวไปบนพื้นถึงตีนเขาก่อนที่จะกลิ้งอีกสามครั้งและหยุด ในที่สุดเขาก็สามารถเงยหน้าขึ้นมองได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองภัยคุกคามอันใหญ่หลวงต่อเขา ตอนที่สองร้อยหกเหลืออีกครึ่งปีในการมีชีวิตอยู่ เขาเห็นหญิงสาวที่งดงามซึ่งเย็นชาราวกับน้ำแข็งและสง่างามราวกับดวงจันทร์ยืนอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของเธอเฉียบคมราวกับลูกศรน้ำแข็งสองลูกที่ยิงเข้าที่ดวงตาของเขาอย่างเย็นชา เย่เซียวยืดม่านตาของเขาหากเขาพูดถูกหญิงสาวที่งดงามคนนี้ก็แสดงเจตนาฆ่าเขา เธอต้องการฆ่าข้าเหรอ เจ้าเจ้าคือเฟิงจือหลิงใช่ไหมผู้หญิงในชุดขาวมีเสียงที่ชัดเจนและไพเราะ น้ำเสียงของเธอเย็นชาเหมือนน้ำแข็งแต่มันทำให้เขารู้สึกสบายใจ ข้างั้นเหรอเย่เสี่ยวจ้องมองใบหน้าของเธอเป็นเวลานาน ผู้หญิงในชุดขาวพูดเบาๆเจ้ากำลังดูอะไรอยู่ ข้ากำลังดูเจ้าอยู่ข้าอยากรู้ว่าตอนนี้เจ้าอยู่ในระดับพลังยุทธไหนเย่เซียวยิ้มข้าต้องยืนยันว่าเจ้าอยู่ระดับไหนเพื่อที่ข้าจะได้คำนวณได้ว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน ผู้หญิงในชุดขาวได้ยินคำพูดเกี่ยวกับชีวิตและความตายแต่สีหน้าของเธอยังคงสงบและเย็นชาเธอแค่ตอบอย่างสุภาพว่าโอ้ เย่เซียวพยักหน้าข้ารู้ว่าเจ้าไม่แยแสบางทีเจ้าอาจไม่สนใจจริงๆความสามารถในการฝึกฝนของเจ้าอยู่เหนือขีดจำกัดของโลกนี้มากจริงๆเจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถรับรู้ว่าเจ้าอยู่ในระดับใดและเจ้าคิดว่าข้าคุยโวงั้นเหรอ ผู้หญิงในชุดขาวพูดว่าเจ้ารู้เหรอ เย่เซียวส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่แน่นอน เขายิ้มและพูดว่าปกติแล้วเจ้าควรจะพูดถูกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามข้าเฟิงจือหลิงไม่ใช่คนปกติสาวน้อยเจ้าดูซีเซียวและหายใจยาวดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดีสำหรับเจ้าไม่มีอะไรเลวร้ายกับร่างกายของเจ้าเจ้าควรมีสุขภาพแข็งแรงมากแต่ลึกเข้าไปในดวงตาของเจ้ามีสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินดังกล่าวได้รวบรวมมาสู่ในตาของเจ้าแล้วตอนนี้มันคงจะกลายเป็นวงกลมไปแล้วใช่ไหม นางพยักหน้าเห็นด้วย คนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้แม้ว่าบางคนจะมีดวงตาที่แหลมคมและสังเกตเห็นมันก็เป็นไปได้ที่พวกเขาจะไม่สามารถเข้าใจความหมายของมันได้ส่วนใหญ่จะคิดว่าเจ้าเป็นความงามโดยกำเนิดและมีสีสันที่สวยงามในดวงตาของเจ้า มันทำให้เจ้าดูมีเสน่ห์และสวยอย่างไรก็ตามมันไม่เป็นธรรมชาติเลย มันเกิดจากทักษะการต่อสู้ที่เจ้าฝึกฝนมา เมื่อวันหนึ่งม่านตาของเจ้ากลายเป็นสีน้ำเงินเข้มเช่นกันและเจ้ายังไม่ได้กินดอกบัวหยกฟื้นฟูเลยเจ้าจะตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตเจ้าสามารถตายได้ทุกวินาที ในตาของเจ้าพัฒนาเป็นสีน้ำเงินเข้ม เย่เซียวยิ้มดังนั้นเจ้าไม่มีเวลามากก่อนที่เจ้าจะตายตอนนี้แม้ว่าเจ้าจะหยุดการเพาะปลูกนับจากนี้เจ้าจะมีเวลาเหลือเพียงครึ่งปีเท่านั้น เขาหยุดชั่วคราวและพูดต่อเอาล่ะข้าเชื่อว่าเจ้าคงทราบถึงสภาพของตัวเองแล้วข้าถูกไหมดูเหมือนท่านจะมีจิตใจที่กว้างไกลเมื่อเผชิญกับความตายข้าชื่นชมเจ้าจริงๆผู้หญิงชุดขาวยังคงเฉยเมยเธอไม่ได้พูดอะไรตอบในความเป็นจริงเธอเห็นด้วยกับเย่เซียวดูเหมือนเธอจะไม่สนใจชีวิตของเธอเองมากนัก อะไรนะเจ้าพูดอะไรเสียงกรีดร้องดังขึ้นข้างหลังเย่เซียว เหวินเหรินชู่ชู่มาถึงและยืนอยู่ตรงหน้าเย่เซียวเธอจ้องมองเขาแน่นและพูดด้วยความตื่นตระหนกพี่เฟิงเจ้าเจ้าพูดจริงหรือ เย่เซียวพูดเบาๆข้าบอกเจ้าข้าไม่แน่ใจว่าความคิดเห็นของข้าถูกหรือไม่ข้าไม่ใช่เจ้าตัวเจ้าสามารถถามผู้หญิงคนนี้ได้เธอคือคนที่เรากำลังพูดถึงเธอรู้ดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของเธอเองอืมเธอต้องเป็นอาจารย์ของเจ้าเหรอข้าไม่รู้หรอกถ้าเจ้าไม่ตื่นตระหนกแบบนี้ เหวินเหรินชู่ชู่หันกลับมามองหญิงสาวแล้วพูดเศร้าๆว่าท่านอาจารย์จริงหรือเจ้ามีเวลาเหลือเพียงครึ่งปีที่จะมีชีวิตอยู่จริงๆเหรอ หญิงสาวพูดเบาๆอาจจะไม่มากขนาดนั้นแล้วไงล่ะ ร่างกายของเหวินเหรินชู่ชู่สั่นเทาหลังจากที่เธอได้ยินเช่นนั้นเธอโซเซและพูดว่าแต่อาจารย์เจ้าทำไม หญิงสาวกล่าวว่าเพราะเหตุนี้ข้าจึงมาที่ดินแดนหานหยาง เหวินเหรินชู่ชู่หลั่งน้ำตาเธอร้องไห้และพูดว่าข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ท่านไม่เคยคิดที่จะรักษาให้หายขาดเลยเจ้าคงไม่อยากบรรเทาอาการเจ้าแค่เจ้าแค่อยากใช้เวลาที่เหลือกับข้าใช่ไหม ดวงตาที่เย็นชาของหญิงสาวเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนเธอมองไปที่ลูกศิษย์ของเธอแล้วพูดเบาๆไม่ใช่นั่นคือความจริงเหวินเหรินชู่ชู่ร้องไห้อย่างบ้าคลั่งแต่แต่ตอนนี้เรามีวิธีแก้ปัญหาที่ใช้งานได้จริงแล้วใช่ไหมแม้ว่าเจ้าจะไม่ต้องการให้พี่เฟิงสัมผัสแต่ข้าได้พบดอกบัวหมึกฟื้นฟูแล้ว มันจะกลายเป็นดอกบัวหยกฟื้นฟูในไม่ช้า ท่านอาจารย์ยังมีความหวังทำไมเจ้าถึงยอมแพ้ทำไม ยอมแพ้ทำไมเธอร้องไห้ หญิงสาวยังคงมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนและไม่ได้พูดอะไรอยู่นาน ทั้งสองคนอาจารย์และลูกศิษย์ยืนอยู่ด้วยกันคนหนึ่งมีน้ำตาบนใบหน้าของเธอในขณะที่อีกคนไม่มีอย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับที่เย่เซียวพูดพวกเขาไม่ได้ดูเหมือนอาจารย์และลูกศิษย์พวกเขาเป็นเหมือนพี่สาวน้องสาวที่ยืนอยู่ด้วยกันมากกว่า ที่จริงแล้วหญิงสาวยังดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วยเธอดูเหมือนเธออายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้น ในสายตาของเธอที่มองเหวินเหรินชู่ชู่มีความห่วงใยและความรักมันเหมือนกับแม่กำลังมองดูลูกสาวของตัวเอง น้ำตาของเหวินเหรินชู่ชู่ไหลไม่หยุดเธอหันกลับไปมองเย่เซียวและขอร้องพี่เฟิงดูสิอาจารย์ของข้าเธอเจ้ามีวิธีอื่นอีกไหม เย่เซียวขมวดคิ้วและพูดว่าข้าไม่สามารถรับประกันอะไรเจ้าได้ข้าต้องตรวจสอบให้ละเอียดยิ่งขึ้นแล้วจึงได้ข้อสรุปที่ดีขึ้นอะอย่างไรก็ตามข้าจำเป็นต้องบอกเจ้าว่าดอกบัวหมึกฟื้นฟูที่เจ้าให้ข้าครั้งที่แล้วมันจะไม่กลายเป็นดอกบัวหยกฟื้นฟูสำหรับเจ้าเพราะมันหายไปแล้ว เหวินเหรินชู่ชู่ตกใจอะไรนะเมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะเจ้าเจ้าทำลายดอกบัวหมึกฟื้นฟูหรือไม่เจ้าจากนั้นดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าเธอยังคงจ้องมองที่เย่เซียว เย่เซียวสัมผัสได้ถึงอันตรายทันทีเขาไม่กล้าหลอกเธออีกต่อไปและพูดว่าดูเจ้าสิข้าหมายถึงดอกบัวหมึกฟื้นฟูได้รับการพัฒนาอย่างประสบความสำเร็จโดยข้า ตอนนี้เป็นดอกบัวหยกฟื้นฟูแล้วดอกบัวหมึกฟื้นฟูหายไปแล้วแต่เรามีดอกบัวหยกฟื้นฟูแล้ว เจ้าใช้จินตนาการในทางลบอย่าตำหนิข้า สาวน้อย ตอนนี้เจ้ารู้แล้วว่าไม่ควรยุ่งกับข้าข้าสามารถทำให้เจ้ารู้สึกเหมือนอยู่ในนรกและยังทำให้เจ้ารู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์ด้วยคำพูดเพียงบางคำเท่านั้น เหวินเหรินชู่ชู่ตกตะลึงแล้วยิ้มทั้งน้ำตาเธอพูดอย่างประหลาดใจเจ้าพัฒนาดอกบัวหมึกฟื้นฟูได้สำเร็จจริงหรือ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ